สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันอีกครั้ง วันนี้กิจกรรมกลับมาอีกแล้วนะครับผม กับกิจกรรม ผู้สาวเดือนหกนะครับผม เจ้าสาวเดือนหกนั่นเองนะครับ ก็มาเก็บ gift card ก็ limit card กันนะครับผม แล้วก็ Early Summer Boost System นะครับผม Request เอ็ด ก็กลับมา แล้วก็มี Adjustment Skill ดี เอ็น เอ Code นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีเสียงนะครับผมของ ซี แอล กลับมาแล้วนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็เลยทำให้เราไม่มีเสียงครับของน้องครับ เขาก็ได้เสียงมาแล้วนะครับผม โอเค ในส่วนของโทเค็นตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีกิจกรรม Request เอ็ด ก็น็อตที่เหลือมหาศาลนะครับผม เปลี่ยนเป็นถัง เอ็ด กันเถอะนะครับผมก็หาเงิน แล้วก็หาตัวของโชคอัพโจมตีไว้นะครับ เพราะว่าเราต้องสะสมเพื่ออนาคตนะครับ ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะล้นมากแล้วล่ะ แต่ก็เอาไว้ก่อน เกมนี้นะฮะใครเล่นตั้งแต่ต้นช่วงต้นๆนี้ได้เปรียบ เพราะว่ามันจะมีเรียกว่าของครบครันนะครับผม โอเค ส่วนอื่นมีอะไรอีกบ้างนะครับ มีกาชา เจ้าสาวเดือนหกนั่นเองนะครับผมก็จำกัดเวลาเนาะ อันนี้ก็ได้ festival ความนิยมได้เฟสนะครับผม เอามาปลดล็อกได้แคปซูลตัวนี้ผมรอให้ครบก่อนนะนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับ ไม่นานหรอกนะครับ pick up นะครับผมขออันนี้แคปซูลฟรีด้วยนะครับผม แคปซูลพลังนะครับผมสามารถทำได้วันละครั้งก็ไปกาชากันสักหน่อยนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับผมถ้าจากนี้ไปต้องใช้เหรียญหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูกัน เกลือครับ เปิดกี่กาชาเนี่ย อ๋อ roll เดียวเอง roll เดียวไม่น่าได้อะไรหรอก ยากที่จะได้ S อะครับ โอเคครับ ก็จะได้แคปซูลพลังนะฮะ เหรียญปานมาครับผม เอาเหรียญปานไปทำอะไร เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเนาะ สายโจมตีนะครับผม มีอันนึง อ่ะ กดกดไปเลยก็ได้นะครับ แคปซูลพวกนี้มันคือเอามาเก็บพวก ดี เอ็น เอ ไอ้ตัวโค้ด point เฉยๆครับ ไม่ไม่ได้ใช้อะไรมากมายหรอก เพราะว่ามันยากมากที่จะได้ของดีๆนะครับ ก็เอาง่ายๆไป ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ ก็ชิวๆครับ ไปต่อ โอเค เอส เอ Only อันนี้ดีนะ ถ้าใครชอบก็ดี อ่ะ ผมกดหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับผม เรียกว่าเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมแล้วกันเนาะ อ่ะ ขอแอบดูหน่อยดิว่ามีตัวอะไรบ้าง เผื่อมีตัวละครที่เราอยากได้ครับ สองตัวข้างบนเราไม่อยากได้หรอก นาน่าก็น่าสนใจนะ มีไอริสไหม อยากได้ไอริสอะ คือผมอะหาไอริสมาหลายปีแล้ว ยังไม่ได้สักทีนึงนะครับ ตัวนี้ผมได้หมดแล้วนะ อ่า เฮอร์เปีย แบด Rockman โลก็ได้แล้ว คาเนลอะ คาเนลแล้วกันวะ หนึ่งพันเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าไม่มีอะไรน่าสนใจ กดเล่นๆเฉยๆครับ เผื่อฟุกได้เฉยๆนะ มาลุ้นกันว่าได้ไหมนะครับ คาเนล คาเนล ออกมาเถอะ คาเนลไหม ซ้ำครับผม อดไป ช่างมัน คืออยากได้ตัวละครใหม่ๆ มากกว่าที่จะได้ของเดิมๆ ได้อาวุธนั่นเอง โอเค จบแล้วนะครับ กิจกรรม ไปดูกิจกรรมกันดีกว่า กิจกรรมก็จะมีท้าดวลมาแล้วนะครับผม แล้วก็มีตัวของทั่วไปมาก็เหมือนเดิมฮะเล่นเพื่อเอาไป เป็น point นะครับ รางวัลอัพของจากแต้มที่ทำสะสมได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเล่นอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน นี่แหละ เอาประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ห้าหมื่นหกหมื่น แต้มก็พอแล้วนะครับ ก็ ไป นะครับผม ได้ point อะไรบวกบ้าง อันนี้บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีอะไรบวกอีกไหม นี่ อันนี้บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ เท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ เอานี้บวกเยอะกว่าอีก ก็บวกไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไป ด็อกเตอร์ไลท์นักต่อสู้นะครับ กิจกรรมก็น่าจะไม่มีอะไร เดี๋ยวดูว่ามันจะมีเหตุการณ์ให้คุยกันหรือเปล่านะ เพราะว่า story นี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อปีก่อนนะครับ แต่ปีนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูกันครับ อ่า มีเนื้อเรื่องเหมือนเดิมครับผม เขาว่าเจ้าสาวเดือนหกมาจากเทพจูโน่นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของ อ่า ความรักที่จีรังยั่งยืนแล้วก็ตลอดกาลนะครับ เป้าหมายของอันนี้ก็คือส่งสะสมช่อดอกไม้สามอันนะครับผม นี่ก็ไปกันเร็วๆเลยเนาะ สำหรับคนที่เคยเล่นแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะ แต่ผมจำไม่ได้นะ จริงๆแล้วช่อดอกไม้อยู่ไหนนะครับ เพราะไม่ได้เล่นมาปีหนึ่ง ไอกิจกรรมพวกนี้ก็เป็นความแปลกอย่างหนึ่งนะ คือเราอาจจะแบบ เล่นมานานแล้วจนเราลืมนะครับ คุณหนูเอเลียนะครับ ปกป้องเธอหน่อยเร็ว ถ้าจะไม่ผิดระดับความยากเพิ่มเนี่ย ก็จะได้ โอ้ โดนโจมตีรัวเลย ก็จะได้ไอ้นี้เพิ่มด้วยนะ อะไรแสงอะไรหล่นลงมาจากบนฟ้า มีปะ ไม่มี เหมือนมีแสงอะไรมันเป็นโปรยปลายโปรยปลายลงมาแต่ว่าไม่เห็นแฮะ รอดแล้วขออภัยด้วยตื่นเต้นเกินไปหน่อย ให้ดอกไม้มาช่อหนึ่ง ตรงนี้ไปไม่มีอะไร โอเคครับ ไป ต่อ จริงๆ Rockman ภาคนี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับผม มันเป็น งานอาร์ตกึ่งกึ่ง สาม ดี นะ ผมว่ามันน่าสวยใช้ได้เลย อ้าว ไม่ได้ โอเค ไปเลย ถ้าคิดไม่ผิดก็คงจะเป็นคุณหนูแอเรียอันที่สอง แล้วก็อันที่สามจะเป็น อ่า อันนี้ข้างล่างมีอะไรไหม ล่วง เอาจริงๆนี่ ถ้า ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ เก็บสมบัติทีหลังก็ได้นะครับ เพราะว่า story มันไม่มีอะไรจริงๆฮะ อันนี้ก่อได้เหรอ นี่ข้างบนมีอันที่สองแน่นอน อ๋อมี คุณเลเยอร์นะครับ คุณชุนชุดเจ้าสาวนั่นเอง วากาตะ ด็อกเตอร์ไลท์ขั้นเทพครับผม อีกประมาณสองตัวมันน่าจะจบแล้วมา นี่ตาม story มันจะมีจังหวะที่เราพอเดาได้อยู่ครับ ช่อดอกไม้ที่สามใครจะเป็นคนให้ล่ะ ต้องเก็บเองเหรอมั้ง นี่ไงอ๋ออยู่นี่ โอเค ก็คือ ถ้าไม่ลงมาก็คือไม่ได้ว่างั้นเถอะ แปลว่าเซนส์ผมยังพอมีระลึกชาติได้บ้างนะครับผม ไปบอสแล้ว บอสคือน้องพันเลตผู้ไม่มีชุดเจ้าสาวนะครับผม เป็น story ฮาๆของสามโอเปอเรเตอร์นะครับ เดี๋ยวเจอขึ้นพลังฮาโดของด็อกเตอร์ไลท์ซะหน่อย ผู้เสียหายของการเกิดแห่งนี้ครับผม ตูม ก็คือทุกคนเจอ bug error ทำให้ได้ชุดเจ้าสาวหมด แต่น้องพันเลตไม่ได้นะครับผม น่าสงสารยิ่งนัก นะก็จบกิจกรรมไปแล้วนะครับ กับกิจกรรมย้อนวัยเอ้ยไม่ใช่ย้อนวัย กิจกรรมซ้ำนะครับ จากปีที่แล้วนะครับ โดยไม่มีอะไรใหม่ แต่ผมว่า กลางเดือนนะครับ ไม่ก็ปลายเดือนเนี่ยแหละ ต้องมีตัวใหม่มาแน่ๆนะครับผมอาจจะเป็นพาเลตในชุดเจ้าสาวก็ได้นะ คือประมาณว่า ยอมให้น้องเถอะน้องไม่ค่อยมีชุดใหม่มานานแล้วนะครับ ต้องไปลุ้นกันดูว่าจริงไหมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหมดแค่นี้แหละ ไม่น่ามีอะไรแล้ว สำหรับคลิปหน้า ผมจะรีวิวเรื่องอะไรนะครับ น่าจะเป็นการเปิดกาชาหนึ่งหกเก้า Rockman แน่นอน ก็ติดตามชมกันได้เลยนะว่า ตอนเปิดกาชาหนึ่งหกเก้า Rockman นะครับ ผมจะได้ อะไรบ้าง นะครับ อันเนี้ยมันเป็นของสะสมที่ผมยังไม่ได้ปลดนะโอเค ก็
私がいつ
เราไปลุ้น
おそばにおります。
กาชาหนึ่งหกเก้า Rockman กันดีกว่าว่า ผมจะเปิดได้อะไรบ้างนะครับผม นะเป็น ส่วนสำคัญที่สุดเลยนะครับ เก็บกันถึงวันที่ยี่สิบสองนะ ผมว่าผมผมก็ไม่ไม่รอวันที่ยี่สิบสองหรอกใกล้ๆอ่ะยี่สิบยี่สิบเอ็ดผมคงจะเปิดแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ขอตัวลาไปของผมแล้วเจอกันครับ